โทรศัพท์ฟีเจอร์ราคาถูกแต่มีความสามารถเหนือกว่าที่คุณคิด HMD Touch สี่จี มาพร้อมระบบปฏิบัติการ RTOS Touch ที่ใหม่ และน่าตื่นเต้น ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้เข้าถึงฟีเจอร์ต่างๆ ได้อย่างราบรื่นผ่านแอปเบราว์เซอร์ Cloud Phone Service ที่สะดวก และรวดเร็วแต่ที่น่าสนใจคือ โทรศัพท์นี้มีราคาเพียงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น HMD ได้เปิดตัว HMD Touch สี่จี ในตลาดอินเดียเมื่อเร็วๆนี้ https colon slash slash www hmd com slash underscore in slash hmd touch สี่ g question mark sku เท่ากับ หนึ่ง จี อี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ซี พี จี สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง โดยมาพร้อมกับจุดเด่นที่น่าสนใจอย่างระบบปฏิบัติการ RTOS Touch ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงฟีเจอร์ต่างๆ ได้อย่างสะดวก โดยไม่ต้องลงทุนเงินมากมาย อุปกรณ์นี้มีหน้าจอ LCD ขนาด สามจุดสอง นิ้วความละเอียด สามร้อยยี่สิบ by สองร้อยสี่สิบ พิกเซล พร้อมกล้องหน้า ศูนย์จุดสาม ล้านพิกเซล และกล้องหลัง สอง ล้านพิกเซลที่มาพร้อมไฟแฟลชเลดสำหรับการถ่ายรูปในสภาพแสงต่ำ แต่ที่น่าสนใจคือระบบปฏิบัติการ RTOS Touch ช่วยให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงบริการต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย เช่น ฟังเพลงดูวิดีโอตรวจสอบพยากรณ์อากาศ หรืออ่านผลการแข่งขันกีฬาผ่านระบบ Cloud Phone Service ที่มีทางลัดบนเบราว์เซอร์ นอกจากนี้อุปกรณ์นี้ยังรองรับการเชื่อมต่อ สี่จี แอล ที อี และ Wi-Fi ที่ช่วยให้ผู้ใช้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็ว ด้านหน่วยความจำ HMD Touch สี่จี มีแรม หกสิบสี่ เอ็ม บี และ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอ็ม บี ซึ่งอาจดูน้อย แต่สามารถขยายพื้นที่จัดเก็บข้อมูลได้ผ่าน microSD card สูงสุดถึง สามสิบสอง จี บี นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชัน Express Chat ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถแชทกับผู้ใช้ Android หรือ iOS ได้อย่างสะดวกรองรับทั้งวิดีโอคอลข้อความรูปภาพและข้อความเสียง พร้อมปุ่ม Quick Call สำหรับบันทึกข้อความเสียง แล้วคุณคิดยังไง โทรศัพท์ฟีเจอร์ราคาถูกเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้งานของผู้ใช้หรือไม่ หรือว่ามันเพียงแค่อีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการโทรศัพท์ราคาประหยัด อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการแสดงความคิดเห็นล่างท้าย HMD Touch สี่จี มี Battery ความจุ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เอ็ม เอ เอช พอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C และพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร มาตรฐานทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสอง รวมถึงตัวรับสัญญาณวิทยุ FM และ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ มีให้เลือก สอง สีคือสีฟ้า ไซอัน และสีน้ำเงินเข้ม Dark Blue ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปีอินเดีย ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท https colon slash slash www hmd com slash underscore in slash hmd touch cg question mark sku เท่ากับ หนึ่ง จี อี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ซี พี จี สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง ที่มา จี เอส เอ็ม Arena https colon slash slash www gsmarena com slash ntasi feature phone cloud dash new หกเก้าแปดสองสี่ php hmd https colon slash slash www hmd com slash slash hmd touch cg question mark sku เท่ากับ หนึ่ง จี อี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ซี พี จี สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง